คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินแปลงสวยๆนะครับ อยู่ติดถนนสาธารณะหน้ากว้างๆนะครับหน้ากว้างถึง 72 เมตร ของเราจะเป็นที่นานะครับอยู่ต่ำกว่าถนนนิดเดียวแค่นั้นเองนะครับ ครับสวัสดีครับ พบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะอีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินแปลงสวยๆนะครับ อยู่ติดถนนสาธารณะหน้ากว้างๆนะครับหน้ากว้างถึง 72 เมตร ของเราจะเป็นที่นานะครับอยู่ต่ำกว่าถนนนิดเดียวแค่นั้นเองนะครับเจ้าของที่ดินได้ทำการแบ่งขายแปลงละ 2 ไร่นะครับบริเวณนี้มีทั้งหมด 9 แปลงด้วยกันนะครับแปลงนี้หน้าค่อนข้างกว้างนะครับหน้ากว้างถึง 72 เมตรนะครับลักษณะของดินจะเป็นดินร่วนสีดำตลอดทั้งแปลงนะครับดินดีมากๆนะครับทำการเกษตรได้ผลผลิตดี มีเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆนะครับไฟฟ้าประปานะครับอยู่ใกล้ๆกับแปลงที่ดินของเราเลยนะครับถนนหน้าแปลงที่ดินนะครับเป็นถนนดินนะครับที่ทางเจ้าของได้แบ่งหักเป็นทางสาธารณประโยชน์ไว้เรียบร้อยนะครับปรากฏในโฉนดที่ดินชัดเจนนะครับถนนกว้าง 5 เมตรเลยนะครับรถยนต์สามารถสวนทางกันได้ เชื่อมไปยังบริเวณด้านหน้าโรงเรียน บ้านยะคาโนนแจงอีก 500 เมตรแค่นั้นเองนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับจะอยู่ในเขตพื้นที่บ้านยะคานะครับบ้านโนนยะคาหมู่ที่ 7 นะครับตำบลขามสะแกแสงอำเภอขามสะแกแสงจังหวัดนครราชสีมานะครับแปลงนี้ 2 ไร่นะครับเจ้าของขาย 350,000 บาทนะครับ หน้ากว้างนะครับติดถนนนะครับทางด้านทิศตะวันออกนะครับมีหน้ากว้างอยู่ที่ 72 เมตรเลยนะครับลักษณะของที่ดินนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินชม นี่นะฮะจุดเริ่มต้นของเราจะอยู่ตรงนี้นะครับยาว 50 เมตรไปจนถึงหลักเขตที่อยู่ด้านหลังนะครับ เป็นที่นา ดินร่วนสีดำแบบนี้เลยนะครับ ลักษณะของถนนนะครับเป็นถนนที่ ทำขึ้นมาใหม่ๆนะครับเดิมทีก็ จะเป็นถนนดินนะครับตอนนี้มีการปรับเคลียร์ลิ่งพื้นที่นะครับให้ดูโล่งๆสวยๆนะครับแบบนี้เลย ดินค่อนข้างดีเลยนะครับน้ำไม่ท่วมด้วยนะครับไม่มีประวัติน้ำท่วมอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล189 เมตรนะครับสำหรับพื้นที่บริเวณนี้ ลักษณะสำคัญของที่ดินนะครับบริเวณนี้ก็คือเป็นที่ดิน ที่อยู่ติดกับหมู่บ้านติดกับชุมชนนะครับราคาไม่แพงด้วยนะครับ ห่างจากโรงพยาบาลขามสะแกแสงนะครับ ประมาณ4 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับนี่นะยังเป็นหน้ากว้างของเราอยู่นะครับ จุดสิ้นสุดของเราจะอยู่บริเวณเสาคอนกรีตพ่นสเปรย์สีแดงนะครับหัวแดงๆอยู่ตรงโน้นเลยนะครับ นี่นะฮะ แนวลึกนะครับแนวลึกจะลึกไม่ค่อยมากนะครับ ด้านหน้าจะกว้างนะครับด้านหน้าจะค่อนข้างกว้างเลยนะครับ กว้างถึง72 เมตรสำหรับหน้ากว้างของแปลงที่ดินของเรา เหมาะสำหรับมาสร้างบ้านสวนนะครับทำเป็นโคกหนองนานะครับหรือจะเก็บไว้เป็นทรัพย์สมบัติก็ได้นะครับใครที่ มีญาติพี่น้องนะครับหรือมีภูมิลำเนา บริเวณอำเภอขามสะแกแสงนะครับสามารถมาจับจองกันได้นะครับตอนนี้โฉนดครุฑแดงนะครับ ทำการรังวัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับปัจจุบันอยู่ระหว่าง รอรับโฉนดใบใหม่นะครับจากสำนักงานที่ดินนะครับอีกประมาณไม่เกิน2 เดือนนะครับภายในเดือน พฤษภาคม 2567 นะครับ ตอนนี้ทางเจ้าของให้เปิดจอง 5,000 บาทนะครับส่วนที่เหลือ นัดโอนกรรมสิทธิ์นะครับภายในเดือนพฤษภาคมได้นะครับมีเวลาเก็บเงินเก็บทองอีกประมาณ2 เดือนกว่าๆนะครับเจ้าของเปิดโอกาสให้จองแค่ 5,000 บาทแค่นั้นเองนะครับเนื้อที่2 ไร่นะครับขายยกแปลง 350,000 บาทนะครับเป็นที่ดินที่อยู่ติดหมู่บ้านติดชุมชนนะครับไฟฟ้าประปาดึงต่อเข้ามาได้นะครับจะเห็น รถนะครับรถของเราที่จอดอยู่ตรงโน้นนะครับจะมีเสาไฟฟ้านะครับแล้วก็มี ท่อน้ำประปานะครับก็สามารถที่จะ ดึงต่อเข้ามาได้นะครับขยายเขตเข้ามาได้นะครับไม่ไกลนะครับจากนี้ไปก็ประมาณสัก150 เมตรแค่นั้นเองนะครับ นี่นะฮะจะเป็นแปลงของเรานะครับจุดสิ้นสุดของที่ดินของเราจะอยู่ตรงนี้นะครับ ยาวตรงไปจนถึงแนวคันนานะครับต้นสะเดาด้านหลังนะครับแนวเขตที่ดินชัดเจนหลักเขตชัดเจนนะครับ มีหลักเขตพ่นสเปรย์สีแดงนะครับปักไว้ทั้ง4จุดนะครับทุกแปลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งแปลงเนื้อที่ 2 ไร่เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นแปลงที่ 4 จะมีหน้ากว้าง จากจุดนี้นะครับยาวไปอีกประมาณ 107 เมตรเลยนะครับจะมีสระน้ำอยู่ตรงกลางนะครับลูกเล็กๆนะครับอยู่ครึ่งหนึ่งนะครับอีกครึ่งหนึ่งจะเป็นแปลงของเพื่อนบ้านนะครับเดิมทีจะเป็นเจ้าของเดียวกันตอนนี้ได้แบ่งกันนะครับเป็นแถวนะครับ ของเราแปลงนี้แปลงที่ 4นะครับจะได้สระน้ำอยู่ครึ่งหนึ่ง จะใช้น้ำก็ได้นะครับหรือจะถมก็ได้นะครับจะถมให้ เป็นระดับเดียวกันทั้งหมดเลยก็ได้นะครับใครที่สนใจแปลงที่ 4 ตรงนี้นะครับเนื้อที่ 2 ไร่ขาย 350,000 บาทมีสระน้ำอยู่ตรงกลางนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินไปชม ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับคลิปนี้ขออนุญาตรีวิว 2 แปลงซ้อนเลยนะครับแปลงนี้ก็จะมีหน้ากว้างอยู่ที่ 107 เมตรนะครับ เป็นแปลงที่ 4 มีสระน้ำอยู่บริเวณ ช่วงตรงกลางๆนะครับ เชื่อมต่อออกไปยังด้านหน้าโรงเรียน บ้านยะคาโนนแจงได้เลยนะครับเป็นถนนสาธารณะนะครับเชื่อมไปจนถึง ตรงกันข้ามหน้าโรงเรียนเลย แปลงที่ 4 นี่น่าจะกว้างที่สุดนะครับตรงนี้จะมีทั้งหมด 9 แปลงนะครับแปลงที่ 4 ตรงนี้จะหน้ากว้าง กว่าเพื่อนนะครับหน้ากว้างถึง 107 เมตรเลยนะครับตรงนี้ก็จะมีสระน้ำให้ด้วยนะครับ แต่ละแปลงนะครับทุกแปลงบริเวณนี้นะครับ ก็จะสามารถ ขุดสระเก็บน้ำได้นะครับ ขุดสระเก็บน้ำได้อย่างดีนะครับลักษณะของดินจะเป็นดินร่วนนะครับสีดำออกเหนียวๆด้วยนะฮะเก็บน้ำไว้ใช้ทำการเกษตรได้ อย่างดีเลยนะครับตรงนี้จะเป็นขอบเขตของ แปลงที่ 4 นะครับไปสุดตรงนู้นเลยนะครับเสา คอนกรีตพ่นสเปรย์สีแดงนะครับตรงนี้นะครับสระน้ำตรงนี้นะฮะ ของเราเป็นของเรานะครับครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งลูกนะครับฝั่งนู้นก็จะเป็นของเขานะครับฝั่งนี้เป็นของเรานะครับใครอยากจะมาถมดินก็ได้นะครับดินที่ได้จากการขุดสระนะครับก็ไม่ได้เอาไปไหนนะฮะ เอามาถมไว้นะครับ รอบขอบสระ ใครที่ไม่อยากได้สระน้ำนะครับก็สามารถนำรถมาเกลี่ยนะครับ ลงไปถมนะครับตามเดิมได้เลยนะครับดินยังอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่ต้องซื้อดินนะครับจ้างรถแมคโครมา โกยลงนะครับถมได้นะครับหรือจะใช้ รดน้ำต้นไม้นะครับปลูกผักก็ได้นะครับไม่ต้องโกยไม่ต้องถมไม่ต้องขุดเพิ่มนะครับก็ประหยัดค่าใช้จ่ายอีกทางหนึ่งนะครับ ที่สำคัญนะครับที่ดินแปลงนี้หน้ากว้างตามที่ผมได้นำเรียน 107 เมตรเลยนะครับนี่นะฮะจะเป็นลักษณะของแปลงที่ดิน ขอบเขตของเรานะครับสุดบริเวณแนวคันนาตรงนี้นะครับ ของเราจะเป็นแปลงที่ไถไว้นะครับปรับเคลียร์เลี่ยงพื้นที่ไว้ใหม่ๆเลยนะครับ2 ไร่นะครับเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งแปลงนี้2 ไร่ ราคายกแปลง 350,000 บาทรวมโอนให้พร้อมเลยนะครับจ่าย 350,000 บาทจบเลยนะครับตรงนี้มีทั้งหมด9แปลงนะครับแปลงละ2ไร่ ด้านนี้ก็เป็นแปลงละ2ไร่เช่นเดียวกันนะครับหลังจากนี้ไปแล้วนะครับจะเป็นแปลงละ2ไร่ทั้งหมดเลยนะครับ ราคาเดียวกันนะครับ ลักษณะก็จะคล้ายๆกันนะครับหน้ากว้างแต่ละแปลงนี่ น่าจะมากกว่า 70 เมตรนะครับ ประมาณ 70 เมตร แล้วก็ 100 เมตรนะครับ โดยเฉพาะแปลงสุดท้าย หน้ากว้างเป็นร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตนะครับให้ชมนะครับเรื่อยๆนะครับเป็นระยะระยะนะครับรอติดตามชมได้ หรือใครที่สนใจนะครับ ก็ดูจากภาพถ่ายมุมสูงของเรานะครับ เราได้บินครอบคลุมทั้งโครงการนะครับ ทั้ง 9 แปลงนะครับ ดูจากภาพถ่ายมุมสูงของเราได้เช่นเดียวกัน คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ